สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองวงการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับคลิปนี้นะครับสืบต่อมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับโควิด -19 นะโจมตีตรงจุดตายของระบบเศรษฐกิจและการเงินโลกปัจจุบันนะครับสินเชื่อและหนี้สินนะที่ต้องรันตลอดเวลานะครับ นะคลิปนั้นพูดถึงนะว่าระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยมในปัจจุบันนะและระบบการเงินที่ชื่อว่า debt based system นะครับหรือใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมาเนี่ยนะ มันส่งผลนะครับนะให้ทั่วโลกเนี่ยนะต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วไอ้ตัวโควิด -19 เนี่ยนะมันโจมตีเข้าไปตรงจุดตายของระบบนะเศรษฐกิจการเงินโลกปัจจุบันนั่นก็คือว่านะเมื่อมันขับเคลื่อนไม่ได้นะครับด้วยการที่มีการปิดเมืองนะปิดรัฐนะครับปิดประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆเนี่ยทำให้ผู้คนนะครับไม่สามารถไปทำธุรกิจนะไม่สามารถไปดำเนินอุตสาหกรรมนะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตนะครับนะ การค้าขายนะครับหรือว่าการบริการนะครับนะมันผลจากตัวโควิด -19 เนี่ยเรียกว่าเข้าตีจุดตายนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาทำเพื่อให้กระชับนะเพราะอะไรครับเพราะเกิดไอเดียนะเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปในคลิปนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะมีความแม่นมีความถูกต้องนะ ตรงเข้าไปประเด็นนะครับจุดตายระบบเศรษฐกิจการเงินโลกปัจจุบันคือสินเชื่อและหนี้สินจริงๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นคลิปนั้นก็ตามคาดนะครับก็คือติดป้ายเหลืองนะเหมือนเดิมนะฮะ เราได้มาทำคลิปนี้เพื่อให้ทุกท่านนะ มาฟังกระชับกระชับแล้วกันนะครับแล้วก็ใครฟังไม่เคลียร์ก็ย้อนไปดูคลิปนั้นนะคลิปที่พูดถึงว่าโควิด -19 เนี่ยโจมตีตรงจุดตายของระบบเศรษฐกิจและการเงินโลกปัจจุบัน คือสินเชื่อและหนี้สินนะครับที่ต้องรันตลอดเวลานะครับ อันนี้มาเข้าตรงประเด็นเลยว่านะในคลิปนี้นะครับสรุปให้เห็นภาพเลยว่านะ ระบบเศรษฐกิจการเงินโลกในปัจจุบันเนี่ยที่เรียกว่าทุนนิยมบริโภคนิยมเนี่ยนะครับนะแล้วก็ระบบ การเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมามันได้สร้างนะปัญหาก่อนที่จะเกิดวิกฤตโควิด -19 นะคือย้อนกลับไปในปี 2019 ยิ่งย้อนกลับไปใน 10 ปีที่แล้วนะครับเกิดวิกฤต Great Recession 2008 นะทำให้หนี้สินโลกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมามากมายกว่า GDP โลกถึงประมาณ 3 เท่านะครับซึ่งผมเรียกว่าสภาวะนั้นเนี่ยหนี้สินอิ่มตัวแล้ว ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนประชาชนนะครับบุคคลทั่วๆไปหรือว่าเป็นองค์กรบริษัทนะครับนะหรือว่าธุรกิจขนาดกลางและย่อมทั่วๆไปนะหรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่นะครับนะหรือแม้แต่ในรัฐบาลเองนะครับล้วนตกอยู่ในเรื่องของหนี้สินนะที่มากมายนะที่สร้างขึ้นมาในตลอดทศวรรษที่แล้วหนักที่สุดนะครับย้อนกลับไปอีกนะเมื่อ2ทศวรรษที่แล้วนะครับก็หนักรองลงมานะก็แปลว่าการสร้างหนี้สินเนี่ยมีอัตราเพิ่มขึ้นทางห่างออกจาก GDP ตรงจุดนี้นะครับทำให้ผู้คนเนี่ยนะครับนะจำเป็นจะต้องทำงานการอยู่ตลอดเวลานะจำเป็นจะต้องหารายได้อยู่ตลอดเวลานะเพื่อมาอะไรครับเพื่อมาชำระหนี้สินนะไม่ว่าจะเป็นหนี้สิน ครัวเรือนนะที่เป็นเรื่องราวของประชาชนนะคนทั่วๆไป หรือว่าเป็นหนี้สินขององค์กรบริษัทนะครับนะที่ลงทุนนะพวกธุรกิจขนาดกลางและย่อมนะ SME นะหรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่ก็แล้วแต่ล้วนตกอยู่ภายใต้ระบบนะครับ เศรษฐกิจนะที่ต้องลงทุนและการบริโภคนะและการกู้ยืมนะสินเชื่อ และจึงสร้างหนี้สินมามากมายรวมถึงรัฐบาลประเทศต่างๆนะครับนะที่มีการสร้างหนี้สินสาธารณะมาในการลงทุนนะ ยิ่งในช่วงนี้นะครับนะปัญหาโควิด -19 ที่ระบาดเนี่ยนะมันส่งผลให้นะครับคนจำนวนมากเลยนะครับ ธุรกิจ นะทุกภาคส่วนเลยนะครับนะทุก sector นะทุกอุตสาหกรรมเนี่ยได้รับผลกระทบ นะครับแล้วก็เป็นไปทั่วโลกแบบนี้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นรัฐบาลและธนาคารกลางประเทศต่างๆก็เร่งสร้างหนี้สินกันใหญ่ นะครับนะเพราะฉะนั้นในช่วงสั้นๆเนี่ยนะครับนะในช่วงประมาณ การเกิดวิกฤต 3-4 เดือนเนี่ยนะครับนะยังไม่ทราบว่าไปจบเมื่อไหร่อีก6เดือนหรือ9เดือน แต่ว่าธนาคารกลางและก็รัฐบาลนะครับ ประเทศต่างๆสร้างหนี้สินมากมายนะไม่ว่าจะผ่านกระบวนการที่เรียกว่า quantitative easing นะครับนโยบายผ่อนคลายทางการเงินนะที่ธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเนี่ยสามารถ สร้างหนี้สินก้อนมหึมาแล้วก็พิมพ์เงินออกมาเพื่อเพิ่มสภาพคล่องไว้ในระบบ นะครับนะเพื่อเอาไปช่วยเหลือนะพยุงภาคเศรษฐกิจภาคส่วนต่างๆหรือแม้แต่ในประเทศนะขนาดเล็กนะที่ยังไม่ให้มหาอำนาจนะไม่มีธนาคารกลางนะครับนะยักษ์ใหญ่ เขาใช้วิธีการกู้หนี้ยืมสินนะครับโดยการสร้างหนี้สินสาธารณะนะเพิ่มขึ้นมาโดยการกู้เงินนะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยนะมันเป็นการบอกว่านะครับหลังจากนี้ไป นะครับนะระบบ ก็จะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นนะก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับนะท่ามกลางขณะนี้นะครับนะที่เกิดโควิด -19 เนี่ยเราจะเห็นว่า กิจกรรมทางธุรกิจเศรษฐกิจเนี่ย หยุดชะงักไปหมดนะครับ ไม่มีการดำเนินได้อย่างเต็มที่ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมถึงบอกว่ามันเป็นการโจมตีตรงจุดตายของระบบเศรษฐกิจและการเงินโลกปัจจุบันนะครับ เพราะมันไม่มีการ ลงทุนไม่มีการผลิตไม่มีการบริการไม่มีการค้าขายไม่มีการบริโภค นะครับแล้วสินเชื่อ ที่กู้ยืมมาหนี้สินที่มีอยู่ จะไปต่ออย่างไร และสินเชื่อนะที่จะกู้เพิ่มหนี้สินที่จะสร้างเพิ่มจะไปต่ออย่างไร ท่ามกลางนะครับนะ ปัญหาเศรษฐกิจโลกซึ่งขณะนี้นะครับ กองทุนการเงินนะครับนะกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF เนี่ยก็บอกแล้วว่าเศรษฐกิจโลกนะเข้าสู่ นะครับสภาวะ ถดถอยแล้วนะครับนะเป็น global recession นะส่วนนักเศรษฐศาสตร์ นะครับนักวิเคราะห์นักยุทธศาสตร์จำนวนมากในสหรัฐและในตะวันตกเองก็มองว่า มีโอกาสสุ่มเสี่ยงสูงมากนะที่จะเข้าสู่สภาวะ Great Depression นะครับเศรษฐกิจซบเซาครั้งยิ่งใหญ่สุดรอบใหม่นะในรอบ 90 ปี 100 ปี นะครับมันตรงจุดนี้แหละครับ นะซึ่ง การระดมนะฮะสร้าง หนี้สิน มากมายรอบใหม่นะจากนโยบาย Unlimited QE นะครับ QE ไม่อั้น นะรวมถึงประเทศเล็กประเทศน้อยนะครับที่จำเป็นต้องอุ้มช่วยเหลือ ประชาชนนะครับชั้นกลางและล่างคนส่วนใหญ่ในประเทศตัวเองรวมถึง ภาคส่วนของเศรษฐกิจต่างๆโดยการต้องกู้เงินมานะเมื่อผ่านอย่างนี้ไป1ปี2ปีอะไรจะตามมานะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปนะครับเล่าเรื่องราวนะที่ผมคาดการณ์นะและมองเห็นว่านะจะเกิดขึ้นนะถัดจากนี้ 1-2 ปี นะนั่นก็คือสิ่งที่ เราจะต้องมองข้าม ปัญหาโควิด -19 ในปัจจุบันนะครับเพื่อไปเห็น แต่ผมเห็นเลยครับว่า นะครับ เขาเรียกว่ายิงเข้าเป้าตรงประเด็นจุดตายระบบเศรษฐกิจการเงินโลกปัจจุบันนะเข้าตรงสินเชื่อและหนี้สิน นะทำให้มันสะดุดติดขัดนะระบบนี่ เสียหายนะครับคิดว่าน่าจะถึงเวลาเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในช่วง 1-2 ปีนี้นะครับ นะเพราะมันยิงเข้าจุดตายนะของระบบเศรษฐกิจการเงินโลกปัจจุบันนั่นคือระบบเนี่ยมันหยุดไม่ได้ครับ นะระบบนี้มันหยุดแล้วมันไม่มีทางนะที่จะ สามารถ คืนนะเรื่องของสินเชื่อหนี้สินนะเพราะมันเชื่อมโยงถึงกันหมดในการเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เจ้าหนี้ลูกหนี้นะมันสะดุดที่ไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะพังเสียหาย อย่างเป็นวงกว้างในระบบเศรษฐกิจและการเงินปัจจุบันนะครับ นั่นแหละครับ อาจจะพูดแล้วตรงจุดนะมันคลิปก่อนหน้านั้นนะครับนะเขาถึงให้ป้ายเหลืองนะเขาจะมีความวิตกกังวลนะ ไม่อยากให้ พูดนะในสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตนะครับก็ขอให้ฟังแล้วได้สติปัญญานะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามรับชมช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับก็ขอให้ทุกท่านพ้นภัยจากวิกฤตนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ